ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2018 ผู้ไขปริศนา คงรันเหยวและคนอื่นๆ ต่างก็เงียบงัน ความลับที่เซียวเฮยเปิดเผยนั้นน่าตกใจจริงๆ หากมีข่าวรั่วไหลออกไป มันจะสร้างความปั่นป่วน สิ่งที่เหนือจินตนาการ เมื่อ100,000 ปีที่แล้วมันเกิดขึ้นครั้งสุดท้าย ความจริงมากมายถูกฝังในประวัติศาสตร์ ซึ่งมีเพียงสิ่งมีชีวิตที่ทรงอำนาจเมื่อ100,000 ปีก่อน และมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้เท่านั้นที่จะรู้ หลังจากนั้นไม่นาน เสี่ยวเฮยก็สงบลงเล็กน้อยเมื่อมันพูดว่า จักรพรรดิหญิงเชียนกูเป็นผู้มีพระคุณของข้า และข้าก็ตัดสินใจติดตามนาง และกลายเป็นผู้พิทักษ์ของนาง ในยุคนั้นจักรพรรดิหญิงได้สร้างความประทับใจให้กับทุกคนด้วยพรสวรรค์ของนาง แต่น่าเสียดายที่ต้นพฤกษาเทียมฟ้าถูกโค่นลง และนั่นทำให้โชคลาภของโลกคุนหลุนเสียหาย โลกคุนหลุนไม่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยเหมือนที่เคยเป็นอีกต่อไป ไม่ว่าจักรพรรดิหญิงจะมีความสามารถเพียงใด นางก็ไม่สามารถบรรลุความเป็นเทพได้ในโลกคุนหลุน นี่อาจเป็นเหตุผลที่จักรพรรดิหญิงออกจากโลกคุนหลุนและเข้าสู่ยมโลก นางหายตัวไปเป็นเวลา100,000 ปี แต่ข้าก็ยังเชื่อว่านางยังมีชีวิตอยู่ วันหนึ่งนางจะกลับมา ก่อนหน้านี้มันจากไปอย่างเงียบไปยังยมโลกเพื่อตามหาหันเสวีย แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมัน ที่สำคัญกว่านั้นคือต้องการค้นหาจักรพรรดิหญิงเชียนกู่ น่าเสียดายที่ไม่พบเบาะแสใดๆ มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจักรพรรดิหญิงเชียนกู่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ อย่าเศร้าไปเลย จักรพรรดิหญิงเชียนกู่จะต้องกลับมา หันเสวียพูดและพยายามปลอบใจเซียวเฮย หันเสวียได้รับการสืบทอดความสามารถจากจักรพรรดิหญิงเชียนกู่ รวมถึงเทพอวตารและกระบี่สวีคง ตอนนี้นางได้รับการฝึกฝนภายใต้การดูแลของจางลั่วเฉิน แต่ในความเป็นจริงแล้ว นางเป็นศิษย์ของจักรพรรดิหญิงเชียนกู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหันเสวียมีร่างกายเดียวกับจักรพรรดิหญิงเชียนกู่ ดังนั้นนางจึงต้องการพบกับจักรพรรดิหญิงเชียนกู่ด้วยตัวเองมาโดยตลอด นางหวังว่านางจะได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกับจักรพรรดิหญิงเชียนกู่ในสักวันหนึ่ง ข้าไม่รู้ว่าตอนนั้นมีเหตุผลอะไร ในการต่อสู้ระหว่างโลกคุนหลุนและสารนรก โลกคุนหลุนพ่ายแพ้อย่างเลวร้าย จางลั่วเฉินกล่าว ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน น่าเสียดายที่ข้าถูกจำคุกในเวลานั้น อย่างไรก็ตามข้าเชื่อว่าจะต้องมีเรื่องราวมากมายที่ยังไม่ได้บอกเล่าเบื้องหลังเรื่องนี้ ย้อนกลับไปในตอนนั้น โลกคุนหลุนเป็นมหาอำนาจ มีเจ้าหวนเทียนในความยากลำบาก10 ประการ ผู้ทรงพลังในทะเลสุริยันจันทรา และเจ้าลาหัวล้านเท่าสวีหมีด้วย ถึงขนาดนี้ก็ยังแพ้ได้ยังไง เสี่ยวเฮยมีคำถามมากมายอยู่ในใจ ไม่มีทางที่คนรุ่นต่อๆไป จะรู้ได้อย่างแน่ชัดว่ามีมหาอำนาจที่ไม่มีใครเทียบได้ในโลกคุนหลุนเมื่อ100,000 ปีก่อน ราวกับว่ามีใครบางคนอยู่เบื้องหลัง ที่จงใจปกปิดข้อเท็จจริงทั้งหมดเกี่ยวกับผู้คนและสิ่งต่างๆในโลกคุนหลุนในสมัยนั้น จางลั่วเฉินรู้ว่ามีคนหนึ่งที่รู้ความจริง คนคนนั้นคือเทพจันทรา ซึ่งปฏิเสธที่จะเปิดเผยมากเกินไป เพราะนางคิดว่าเขายังอ่อนแอเกินไป เขายังเข้าใจได้ว่าเทพจันทรากำลังปกป้องเขา ด้วยระดับความแข็งแกร่งของเขา การรู้ความลับมากเกินไปอาจเป็นเรื่องไม่ดี มันจะไม่เพียงเพิ่มความกังวลของเขา แต่ยังทำให้เขาถูกฆ่าอีกด้วย ด้วยความคิดเหล่านี้แวบขึ้นมาในใจของเขา จางลั่วเฉินมองไปที่คงรันโยและคนอื่นๆด้วยสีหน้าจริงจัง พวกเจ้าทุกคนต้องไม่บอกคนอื่นเกี่ยวกับสิ่งที่เสี่ยวเฮยพูดเมื่อกี้นี้ คงรันโยและคนอื่นๆพยักหน้า พวกเขาจะไม่ยอมเปิดเผยอะไร เนื่องจากเป็นเรื่องเกี่ยวกับความลับเมื่อ100,000 ปีก่อน มีความเงียบเกิดขึ้นในห้อง หลังจากนั้นไม่นาน จางลั่วเฉินก็มองไปที่คงรันโย รันโย เจ้ามีข่าวเกี่ยวกับพ่อของข้าบ้างไหม เป็นเรื่องยากที่จะได้คำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ100,000 ปีก่อน แต่ก็ยังคงมีความหวังสำหรับการเปิดเผยความลึกลับเมื่อ800 ปีที่แล้ว จางลั่วเฉินสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ800 ปีก่อนมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว เขามีส่วนร่วมและมีผู้คนมากมายที่เขาห่วงใย หนึ่งในนั้นคือจักรพรรดิหมิง เขาต้องการรู้ว่าจักรพรรดิหมิงยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และที่อยู่ของเขาอยู่ที่ไหน เหตุใดจู่ๆจักรพรรดิหมิงจึงหายตัวไป และมันเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ชือเหยาฆ่าเขา จักรพรรดิหมิงและจักรพรรดิชิงจบเกมหมากรุกเมื่อใด ทำไมพวกเขาทั้งสองจึงหายไป มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ บางทีอาจมีเพียงจักรพรรดิหมิงและจักรพรรดิชิงเท่านั้นที่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ ผ่านไปหลายร้อยปีแล้ว ไม่เพียงแต่จักรพรรดิหมิงที่หายตัวไป แต่จักรพรรดิชิงก็ไม่ปรากฏตัวมาหลายปีแล้ว ผู้คนแทบจะลืมเขาไปแล้ว คงรันโยใส่หัวของนาง ท่านลุงหายตัวไปอย่างกระทันหันเมื่อ800 ปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหน ข้าใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสืบสวนสาเหตุของการหายตัวไปของเขา และที่อยู่ของเขา แต่ก็ไม่มีประโยชน์เลย เป็นเช่นนั้น อาจารย์หายตัวไปอย่างกระทันหัน จนเขาไม่ทิ้งคำพูดใดๆให้กับเราไว้เลย จินวี่กล่าว จางลั่วเฉินอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเช่นนั้น แม้ว่าจะเป็นไปตามที่คาดหวัง แต่เขาก็ยังรู้สึกผิดหวัง ดูเหมือนว่าข้าจะได้แต่รอให้ข้าเป็นมหาเซียนก่อน และไปเยี่ยมชมโลกพุทธตะวันตก เพื่อหาคำตอบ ลูกพี่ลูกน้องไม่ต้องห่วง ข้าเชื่อว่าท่านลุงสบายดี คงรันโยกล่าว จางลั่วเฉินเงยหน้าขึ้นมอง มีคนหนึ่งที่สามารถตอบคำถามของข้าได้ทั้งหมด เขาเป็นใครเหรอ เปาลี่ถาม จางลั่วเฉินทำหน้าบูดบึ้ง อดีตอาจารย์ของข้า ตอนนี้เป็นราชาเซียนเสวีย อาจารย์ใหญ่สร้างกวนเชวียเหรอ เขารู้ทุกอย่างเหรอ จินวี่มีสีหน้างุนงง สร้างกวนเชวียอาจดำรงตำแหน่งที่โดดเด่น แต่เมื่อแม้แต่ลูกศิษย์ของจักรพรรดิหมิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมา800 ปีก่อน สร้างกวนเชวียจะรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เพราะเขาเป็นสมาชิกของหอสวรรค์ของหอมังกรคุ้มภัย พ่อของข้าเคยสั่งให้หอมังกรคุ้มภัยย้ายคลังสมบัติของเซิ่งหมิงเพื่อสร้างแท่นบูชาพิเศษ ข้าเชื่อว่าครูของข้าคนนี้อาจรู้ความลับมากมาย ดังนั้นข้าต้องไปเยี่ยมตระกูลซ่างกวน จางลั่วเฉินกล่าว เขาไม่รู้เรื่องนี้ในตอนแรก หลู่ห้วยอยู่ผู้สืบเชื้อสายของศิษย์พี่หกบอกเขาว่าซ่างกวนชิเวียเป็นสมาชิกของหอมังกรคุ้มภัยด้วย นอกจากนี้ซ่างกวนชิเวียยังรับผิดชอบในการรวบรวมความลับของโลหิตอมตะและเขาได้เปิดเผยความลับมากกว่าคนอื่นๆมาก หากเขาสามารถพบกับซ่างกวนชิเวียได้เขาเชื่อว่าเขาจะสามารถไขปริศนาหลายชิ้นในใจได้ ถ้าเป็นกรณีนี้เราจะไปกับเจ้าด้วยศิษย์น้อง หวังว่าซ่างกวนชิเวียจะรู้ความลับบางอย่างได้จริงๆนะ จินวี่กล่าว เช่นเดียวกับจางลั่วเฉินพวกเขาต้องการการชี้แจงบางสิ่งเมื่อ800ปีที่แล้วเนื่องจากมีการพิจารณาว่าซ่างกวนชิเวียเป็นคนวงในพวกเขาจึงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไปพบกับเขา หลังจากเตรียมตัวมาบ้างแล้วจางลั่วเฉินและสหายก็ไม่เสียเวลาและออกเดินทางสู่ตระกูลซ่างกวน เซียวเฮยรู้สึกหดหู่ใจ และจึงไม่ได้ติดตามพวกเขาไป หันซิเวียอยู่กับเซียวเฮยและยึดป้อมในคฤหาสน์นกยูง เพื่อหลีกเลี่ยงการสอดรู้สอดเห็นจางลั่วเฉินใช้ค่ายกลขนส่งมิติข้ามขอบเขตที่เตรียมไว้ล่วงหน้าออกมาและเคลื่อนย้ายตัวเองโดยตรงจากคฤหาสน์นกยูง เขาต้องทำสิ่งนี้เพราะเขาได้รับความสนใจมากเกินไปแล้ว เขาคงจะเชิญชวนให้เกิดปัญหามากหากเขายังคงไม่ทำตัวเงียบๆด้วยความสำเร็จในปัจจุบันของจางลั่วเฉินในเส้นทางแห่งมิติเขาสามารถลดข้อผิดพลาดในการขนส่งให้เหลือระดับต่ำมากแม้ว่าจะเป็นการขนส่งแบบไม่คงที่ก็ตาม ตระกูลซ่างกวนตั้งอยู่ทางใต้ของดินแดนเซียนทั้งหมด ตรงข้ามกับสำนักเทพโลหิตในตอนเหนือ แตกต่างจากสมาชิกเก่าคนอื่นๆของเซิ่งหมิงตระกูลซ่างกวนไม่เพียงแค่ไม่ประสบความสูญเสียใดๆหลังจากการล่มสลายของเซิ่งหมิงแต่ยังมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอีกด้วย ซ่างกวนชิเวีย อดีตราชครูขององค์ชายเซิ่งหมิงได้เปลี่ยนมาเป็นราชาเซียนชิเวียในราชสำนักปัจจุบัน มันเป็นตำแหน่งที่น่านับถือและมีแต่สวรรค์ที่รู้ว่าเขาบรรลุข้อตกลงอะไรกับประเทศศูนย์กลางฉือชิง ในตอนแรกจางลั่วเฉินคิดว่าซ่างกวนชิเวียจะต้องปกป้องตนเอง ดังนั้นเขาจึงทรยศต่อเซิ่งหมิงและแปรพักไปยังประเทศศูนย์กลางฉือชิง แต่ต่อมาเมื่อเขารู้ว่าซ่างกวนชิเวียเป็นสมาชิกของหอมังกรคุ้มภัยเขาก็รู้ว่าไม่เป็นเช่นนั้นบางทีทั้งหมดนี่อาจเป็นการจัดการอย่างลับๆของจักรพรรดิหมิง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน